All right, now, I'm Ultimate not ready yet. If you choose your path and stick to it, you will find what you seek. เล่นกันไหมแรงอะไรครับเล่นได้เนี่ยมันน่าจะคือสนิทนะ

สวยระวังอันติแบทแมนสวยยิงไปและยอนไม่มีตังพักแล้วผมจะพักแล้วผมต้องไปทำงานแล้ว เดี๋วพรุ่งนี้บ้ากันใหม่ฝั่ <seconds> งเขาขึ้นบ้านเราไม่ได้หรอกเขาไม่ฆ่าเราอ่ะเขาเรียกอดทำมินแบทอะ มิงแบทค่อนข้างเฟื่องมาหนานนะตัวเนี้ยเหมือนนาคอสอะเสียฟ้าเล่นไม่ได้เล่นยาก ah. ฟังแบบน ไปใหเลนไปเห้เลนเพนมาแฮนดี้เพน,นมาจะตุยอยู่แล้วาอา,าร์เรเตอร์ฆ่าได้เฉย ใช่ไหมช่องทุ่มเหมือนเดิมครับผมต้องเก็บย้อนให้ได้อะเก็บย้อนได้เล่นง่ายเลย เพราะว่าพกดว่มันมีแต่กล้ามเนื้อไม่ค่อยมีแรงเ่าหร่เราต้องเก็บย่อนให้ได้รั่วเลยม,มันกล้าฟรี ลอยอนเกิดจะสู้ได้แน,น่นอนนะเลือดไม่พอวะว่าไงดีวะตกมาเหยนะแปดสกินนี้สวยมากเลยอะ oh, ต้องคอลแลัปกับปัตตาไฟนั้นแหละ ถ้าขเขาเหลือกว่าตั้งไฟนี่มันต้องเข้าอ่ะไม่งั้นป้อมเราแตกเสียช็อตดาวให้ใครวะซัพพอร์ต สกินลาวิวอยอนใช่ไหมสกินยอนใช่ปะไอสกินนักเรียนอะผมได้ละไอแบนยอนเนี่ยร<ฮ>อเรียมไหมรอเรียหลุดนะขอมาไอแบอนะนเนี่ยเป็นคนละคอร์ส ไม่มีมานานลำบากเขาจังหวะมันขัดกันวะ <laughs> <laughs> เฮ้ยผมตกไปมาสเตอร์เกลโอ้ไม่ได้คิวสกิล <laughs> อะไรครับเนี่ยโอ้ยพระเจ้เพนไม่ค่อยเห็นนะเนี่ยเห็นเกมแรกเลยเนี่ยเพนห่างหายไปนานมากอืม ก่อนเอาดาร์กดีปะ Doesn't have a few hobbies. no I don't falafel. Hey, come find me if you run into trouble. Dude, Chang Madu, man. Moon flash. Um, Dali High Court official business. Keep clear. Cloud chaser. แสวยต,ตั้งทำพอดีเลยครับ <c oughs> าไหลโอ้โ oh, ห oh, <c oughs> ได้เลยสองตัวเลยนะถ้าเอา <c oughs> <c oughs> Still peerless. The Overlord and Tyrant have been in hand. Cannon, moving out. Double kill. Sure, man, sure, man.

<coughs> a billion suns in a billion shards of a shattered mirror. วังนะวังนะไหนวะไม่มีใครลงไว้เลยวะไอโอเอสไอโอเอส จบทดีต่อๆเลยนะครับฟังกดบิวแทงก็น่าจะไหวมั้งเนี่ย เงินเยอะแต่เราตายเยอะไปแล้วเนี่ยตายเลยเหลือสูตรดาวแล้วนี่เนี่ย me

ยอนฟรีใช่ยอนฟรีเดี๋ยวผมส่งอันนี้ให้ผมรูแบวนเหรออ๋อมันห้าหนึ่งนะ โอ้มทอป8ปพังไม่เงินมันห่างกันจรงวะดักก่อนได้ป่ะเพื่อนยังไม่ดับก,ก,ก่อนวะ never lost a duel ฟ้าเพื่อนมันไม่มีฟ้าชาร์จในวันทูแบนแบนไปเลยน้อยโดนเพนไหนบ้าเอ้ย ว่าผมกันไม่อยู่แน่นอนเลยวะจากอันติไปแล้วอ่ะเลยเกมฝั่งเขาตัวหนาสามตัวไงมีตัวคำมฝั่งเราซัพพอร์ตเป็นเอเลเตอร์ไงใจใจหน่อยเนาะ

เจอกันท <anything. S 1> ่านานเลย <c oughs> เป็นไงสบายดีนะครับ เรายังไม่ได้ป้อมมันเลยเนี่ยคอมครับคอมครับโปรโลครับดูเลือกก่อนเป็นแมนมา

Destroyed a turret. I have traveled the world, but never lost a duel. Ah, he's a อารอนหรือทีวันมันคือทีวันปะมันคือกิวทีวันใช่ไหมพ้นรอซื้อเหรอลากมาหาเพื่อนทำไมไอ้น้อง Hey, baby, do An ally has been oh, slain. Protect our damage dealer. เนี่ยเล่นเกมเราเล่นยากมากมันหนามันมีย้อนด้วยจะโชว์ใบเม็ดม่วงสักหน่อยโหอใช่หรอโอ้ยเดี๋ยวรอโชว์เลยน้องชาย Attack oh, the marker I am one with my reflection I am one with my reflection the lives that were deemed not worthy also left their names behind The wind แมวเด่กฟังเราไม่พร้อมอะไรเหรมันไปเร็ว <c oughs> ตื่นขอบคุณที่ตออดิดตามครับขอคที่อนุาตูดูเลือดก่อน โยสุโดนโซโลคิวไม่โดนหน่อยไม่โดนยังว่านอกโกลบอลอ่ะมันแบบว่าถ้าเป็นแบบเซิร์ฟไทยแยกอ่ะผมว่ามันเล่นง่ายกว่านี้เยอะ ้เราเรียกคอมโบรไม่เป็นนะหรือมันใช้บอกรแไ้วะโอ้ไม่อยอมแพ้เลือกก็ไม่เลือกขคณครับ เราตั้งชื่อสตีวัลลีแล้งเองกันเราจะรีแล้งจริงๆนะโดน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 ที่ไหนล่ะโดนสักตวัวชื่อเดือดเดืดวินโดว์อะไรวะน่ะ defenders อะไรวะ ต,ต,ตับโดนคีฟวะจะบอกนั้นลงหลุมมิ่งอะเล่นไม่ได้เลย<ม>นี่ขนาดเขาไม่มีแคลรี่ด้วยเนี่ยเสียดายแต่ยันยิงไม่ได้วะ ห้าพันหนึ่งจะเวดีแก้วใช่ครับโอ้โหรู้ว่าเลยผมจะรู้อ่ะอ๋ออยู่ดีก็เข้าหลุมเฉยเลยงงมาก Go GT for health. It's a programmer's regiment. คิกแกร์ที่เห็นบ่อยๆมีแค่เนี้ยซัพพอร์ตมีอาลัมดอลเลียนี่เฮเลนแล้วก็อาญาตัวหนึ่ง It's the enemy team's turn to ban heroes. Benalam Benalam. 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 The tragedy of the peerless is that there is no one left. Everyone. challenge. Benalam. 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 ไม่ผิดแตกเดียวตีกระจายนะครับสอแตกดูดเลือดแทงและดูดเลือดาแตกคือผ่าผ่าพื้น bỏ đoàn lên Áo huy đi mà bỏ bóng nào ้ามันกามันโอ้โหหลามก่อนก็ได้ระวังโดพายยิงยิงยิงนี่ข้อเสียของเอลซุเกมนี้อ๋อ เรอเล่นเราอยู <lance> <meno> ่แล้วเนี่ยก็เหแตกร้อยมิลกูดโคตรแรงเลยคันดู ได้สกินมาเลยบัตบัตไม่น่าไหวเปล่ามันบางเกินอ่ะไฟเซอร์มันหนาม,มากเลย don't know anything. Our high ground tower. combo của mẹ mày